เคยสงสัยบา่าเป็นอย่างการสแกนลายผิวนิ้วมือจึงสามารถบอกศกัญยภาพบุคลิกและนิสัยที่แตกต่างกันได้เฮาไปทําความรู้จักกับการสแกนลายผิวนิ้วมือและต้นกําเนิดน้วกันจากนวัตรกรรมที่เอิ้นว่าเดอร์มาตูนที่ฟิกซึ่งเป็นการสแกนลายผิวนิ้วมือและได้ถูกค้นพบมาดนกลัวหลายห้อยปีเป็นการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ลายเส้นนิ้วมือของคนเฮา และการวิจัยยังได้ค้นพบอีกว่าลายผิวนิ้วมือมีความสัมพันธ์กับสมองของคนเขาซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่13อาทิตย์ทับธธรรอีนอกจากจะใส่ระบุถึงตัวตนแล้วลายผิวนิ้วมือยังสามารถบอกความถนัดลักษณะนิสัยและศักญภาพที่มีมาแต่กำเนิดดังนั้นพ่อแม่ในปัจจุบันจึงได้ให้ความสำคัญกับการจแกนลายผิวนิ้วมือเพื่อค้นหาสักญภาพให้กับลูก และเฮาไปทําความรู้จักกับการสแกนลายผิวนิ้วมือว่าจะมีความสัมพันธ์กับสมองของคนเฮาแนวใดสมองของคนเฮาจะถือแบ่งออกเป็นสองซีกซีกที่1ก็คือสมองซีกซ้ายจะเป็นการทํางานในส่วนในการตัดสินใจมีความสัมพันธ์กับมือขวาและซีกที่2ก็คือสมองซีกขวาจะเป็นการทํางานในส่วนในการสร้างสรรค์ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับมือซ้าย และในแต่ละส่วนของสมองนั้นยังมีความสัมพันธ์กับลายเส้นนิ้วมือของคนเฮาซึ่งได้แบ่งออกเป็นห้าส่วนดังนี้ส่วนที่หนึ่งคือสมองใหญ่47%ฟลนทนลัลลจะมีความสัมพันธ์ระหว่างนิ้วโป้และนิ New ้วซีนิ้วโป้จะบอกถึงศักยภาพทางด้านจิตใจส่วนที่สองก็คือนิ้วซีก็ยังอยู่ในส่วนของสมองใหญ่จะบอกถึงศักยภาพทางด้านความคิดหรือเอื้นวาการคิดทบทวน ส่วนที่3ก็คือสมองส่วนกลางขมอมมีความสัมพันธ์กับนิ้วกลางก็คือด้านทางกายหรือจะเอิ้นวากายสัมผัสจะเป็นเรื่องการปฏิบัติการลงมือเหตุหรือกำเนื้อมัดน้อยมัดใหญ่กีฬาที่ใช้เทคนิคกีฬาที่ใช้แหงส่วนที่สี่ก็คือสมองข้างหูออดิโทรีมีความสัมพันธ์กับนิ้วนางคือด้านการฟังการฟังจะอยู่ในหมวดในการใช้เสียง เมื่อหูได้ยินเสียงการเฮียนหูกก็จะเกิดขึ้นทันทีจะอยู่ในหมวดภาษาและดนตรีส่วนที่5ก็คือสมองส่วนท้ายทอยจะมีความสัมพันธ์ระหว่างนิ้วก้อยคือด้านการสังเกตจะบ่งบอกถึงความสามารถในการอ่านหนังสือการลุสีความมืดความแจ้งการสังเกตเป็นเส้นเป็นลายข้อดีในการสแกนลายผิวนิ้วมือคือช่วยให้พ่อแม่เข้าใจลูกพร้อมสนับสนุนลูกให้ถือทางได้ และยังหูดถึงตัวตนของลูกอย่างแท้จริงจากการคิดของลูกโดยที่พ่อแม่อาจบกเคยหู้มาก,ก่อนว่ารวมทั้งมวลทั้งหมดแล้วพ่อแม่จะได้หูดถึงพรสวรรค์ของลูกศักยภาพทางด้านภาษาจิตใจและอารมณ์รวมทั้งยังได้หูดถึงสายอาชีพในอนาคตของลูกว่าลูกจะมกักยังและพ่อแม่สามารถส่งเสริมตามศักยภาพของลูกได้อย่างเหมาะสม ้าหากพ่อแม่สนใจเกี่ยวกับการสแกนลายผิวนิ้วมือสามารถสอบถามรายละเอียดนำทีมงานอินบอนทาวเล่นของเราได้พร้อมให้คำปรึกษาฟรีสอบถามที่เบอร์โทรนี้ได้เลย